สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดบ้านหมากปริญ สุดอลังการติดริมแม่น้ำวิวหลักร้อยล้าน เปิดบ้านหมากปริญ สุดอลังการติดริมแม่น้ำวิวหลักร้อยล้าน บอกได้คำเดียวใหญ่โตเวอร์วังมาก หรือนี่จะเป็นเรือนหอหลังแต่งคิมเบอรี่ หลังจากที่นักแสดงหนุ่มหมากปริญสวมแหวนขอแต่งงาน หวานใจสาวคิมเบอรี่ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์บรรดาคนในวงการและแฟนคลับต่างก็ตื่นเต้นยกใหญ่ จากคู่จิ้นในวันนั้นจะกลายเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านหมากปริญก็เพิ่งจะออกมาเผยภาพบ้านหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิด ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวและแคปชั่น Loading บ้านเชียงใหม่ใกล้แล้วเนอะพร้อมพาทัวร์รอบๆบ้านบริเวณบ้านบางส่วนด้วย ต้องบอกเลยว่าเห็นถึงความใหญ่โตอลังการงานสร้างร่มรื่นน่าอยู่มากๆ แถมยังทำเลดีด้วย วิวสวยติดกับแม่น้ำซึ่งคาดว่าบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านที่หนุ่มหมากปลูกเอาไว้อยู่กันทั้งครอบครัว แต่ก็มีแฟนๆเข้ามาแซวกันเพียบว่า หลังใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะปลูกไว้เป็นเรือนหอรอแต่งสาวคิมด้วยหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ